รถเป็นอะไรจ๊ะ อ๋อ ปรับผาน เบิ่งพี่น้อง
ปรับผานตัว บ่ล้างผานดอก
เออ ปรับผานละดีแล้ว อย่าล้างผาน อะไร <laughs> ปรับผานอะไรดีแล้ว อย่าล้างผานเถาะ บ่ไหวนะฮะ ไปแล้วนะฮะ MU5702 กับเสี่ยแฮกคนเดิมนะครับผม นี่ ปั่นนาลุยตมพี่น้อง ปีนี้เฮ็ดนาใส่ขี้ตมครับ เอ้ย ไปแล้วนะครับ มันๆ เลยนะฮะ <laughs> เนียนกริบ คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องน้อยๆ เด้อพี่น้อง ขอบคุณนะครับ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันเด้อครับพ่อแม่พี่น้องครับ ไปแล้วนะครับ นี่น้ำพี่น้องเบิ่งอ่อนซ้อนคักนะคะ ตกบ่เซาเลยพี่น้อง ฝนน่ะ บ่มีท่าทีว่าสิเซาเลยนะครับ ไปแล้วนะฮะ นะฮะ นะฮะ ไปแล้วพุ้น ฝากพี่น้องคอมเมนต์พูดคุยติชมเป็นกำลังใจให้กันนะคะพี่น้องครับ ผู้ใดเป็นตาฮักก็กดไลค์กดแชร์ให้นำเด้อครับ ผู้ใดสิร่ำสิรวยก็กดติดตามให้กันแหน่เด้อครับผม ผู้ใดกดติดตามแล้วคอมเมนต์บอกแหน่เด้อครับ ขอให้ถูกหวยรวยเบอร์งวดนี้หมานๆ นะครับผม นี่ไปแล้วฮะ MU5702 นะครับ ที่นี่อำเภอพล จังหวัดขอนแก่นนะครับ ของลูกค้าประจำครับ บ่ต้องสงสัยนะคะ ว่าเป็นหยังคือบ่แล่นเอาจำนวนไร่ ทั่งเอา ทั่งเอาให้มันแล้วไวๆ พี่น้อง คันนี้เฮาเน้นคุณภาพครับ ปริมาณเอาไว้ทีหลังครับ เฮาเอาคุณภาพไว้ก่อนครับ เสียเวลาไม่ว่า แต่เสียหน้าไม่ได้นะฮะ วิธีมัดใจลูกค้า งานเฮาต้องละเอียดยิบครับ <laughs> มือก็สั่นนะฮะ ลมก็แรง วันนี้อากาศดีมากเลยนะฮะ ไปแล้วนะคะ ฝากกดติดตาม คอมเมนต์ พูดคุยทักทายกัน กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องน้อยๆเล็กๆครับผม MU5702 กดติดตามไว้นะฮะ จะไม่พลาดคลิปดีๆ มีสาระนะครับ กับความบันเทิง เสี่ยแฮ็ก MU5702 นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ